สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผมวันนี้ Honda ADV 150 นะครับ เข้ามาติดกล่องเป็นรุ่น SHAD 40 Cargo ขนาดความจุ 40 ลิตร ใส่หมวกได้ 1 ใบเต็มนะครับ แล้วก็ยังเหลือที่ใส่เสื้อผ้าได้อีก ภายในก็ กว้างขวาง กล่องกันน้ำทุกใบนะครับ SHAD 40 Cargo ตัวนี้จะมีสายรัดมาให้ด้วย ไว้มัดของด้านบนกล่อง ส่วนด้านบนนี้ เรียกว่าคาโก้ ไว้มัดของนะครับ ทางร้านจะมีโปรโมชั่น ซื้อกล่องพร้อมเบาะพิงอยู่นะครับ นี่เป็นเบาะพิงฟองน้ำนิ่มๆเลย ตัวนี้จะเป็นแหลกท้ายลูกค้าติดของคาป้า เห็นรูๆนี้สามารถเติมกล่องข้างได้นะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลย ทางร้านมีบริการติดตั้ง หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็มีจัดส่งนะครับ